ถ้าเราพูดถึงรถหุ้มเกราะที่มีหน้าที่ในการสนับสนุนรถถังและทหารราบ เพื่อนๆนึกถึงรุ่นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป จีน รัสเซีย เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แต่ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงรถหุ้มเกราะที่มาจากฝั่งรัสเซีย และในช่วงที่ผ่านมา มันได้ลงสนามจริงมาแล้ว ในสมรภูมิสงครามรัสเซียยูเครน และชื่อของมันคือ BMPT Terminator นะครับ และจุดเด่นของ Terminator ถ้าเราเห็นในคลิปนะครับ คือการที่มันได้รับการติดตั้งปืนใหญ่คู่ ที่สำคัญปืนใหญ่ของมันมีอัตราการยิงที่เร็วมาก และสิ่งนี้ทำให้มันได้รับฉายาว่าเครื่องจักรตัดไม้ เพราะในช่วงที่มีการยิงปืนใหญ่ แม้แต่ต้นไม้ขนาดใหญ่ มันก็สามารถล้มได้ และการออกแบบให้กับ Terminator เพื่อทำหน้าที่ในการสนับสนุนรถถัง และการสนับสนุนทหารราบ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความสามารถในการรบในเขตเมืองได้ และคำว่า Terminator ถือเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการ แต่ชื่อของมันคือ เอ็ม บี พี ที ซึ่งเราจะขอเรียกว่า Terminator ผู้พัฒนาได้สร้าง Terminator ขึ้นมา เพื่อให้เป็นรถหุ้มเกราะที่มีประสิทธิภาพในการรบตามเขตเมือง เพื่อเพิ่มความอยู่รอดให้กับ Terminator จะเป็นการใช้งานปืนใหญ่คู่ สอง เอ สี่สอง ที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และการติดตั้งขีปนาวุธ สี่ เครื่องยิง ที่มาพร้อมกับเครื่องยิงลูกระเบิด เอ จี สิบเจ็ด ดี ที่รวมถึงการติดตั้งปืนกลที่มีขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร การสร้าง Terminator ขึ้นมานะครับ ที่แชสซีของมันเป็นส่วนประกอบของรถถัง ที เจ็ดสิบสอง ในช่วงแรกของการออกแบบ คือการออกแบบ Terminator ที่อยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่พัฒนามาจนถึงปี สองพันห้า แต่ทว่าการเปิดตัวรุ่นต้นแบบอยู่ในช่วงปี สองพันห้า นะครับ และเริ่มต้นผลิตในช่วงปี สองพันสอง กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเริ่มสั่งซื้อ Terminator ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในระยะแรกคาดว่ามีมากกว่า สิบ คันนะครับ และหลังจากนั้นได้มีการส่งมอบคือช่วงปี สองพันสิบแปด แต่นอกจาก Terminator ในรุ่นนี้ผู้พัฒนาได้อัปเกรด Terminator สาม ขึ้นมา ลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆ รุ่นที่เราพูดถึงมันถูกเรียกว่า Terminator สอง นะครับ แต่ทว่าการอัปเกรดให้กับ Terminator สาม ซึ่งมีการคาดว่าส่วนประกอบของมันคือการนำส่วนประกอบของรถถัง ที สิบสี่ มาใช้งาน ภารกิจที่เหมาะกับการใช้งานคือการใช้งานในเขตเมือง คือช่วงที่รถถังหลักต้องเคลียร์พื้นที่ โดยที่ Terminator สอง คัน จะทำภารกิจร่วมกับรถถัง หนึ่ง คัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่นอกเขตเมือง Terminator หนึ่ง คัน ปฏิบัติการร่วมกับรถถัง สอง คัน เหตุผลที่ Terminator จำเป็นต้องมีหลายคันเพื่อสนับสนุนรถถัง ซึ่งเป็นผลมาจากความซับซ้อนของภารกิจในพื้นที่เมือง เพราะเราก็จะรู้ดีว่าพื้นที่เขตเมืองมีความซับซ้อนมากกว่าพื้นที่ทั่วไป เพราะว่าทหารราบฝ่ายตรงข้ามมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการต่อต้านรถถังนะครับ ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ เพราะพื้นที่ในเมืองมีความสูงที่ต่างกันมาก และในพื้นที่นี้นะครับ Terminator จะมีความยืดหยุ่นมากกว่ารถถัง ซึ่งทำให้มันจำเป็นต้องใช้งานระบบอาวุธหลายประเภท ที่ทำให้ Terminator สามารถทำลายรถถังและยานพาหนะอื่น ๆ ของฝ่ายศัตรูได้ และเป้าหมายที่เป็นทหารราบ เพราะการใช้งานปืนใหญ่ที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร แต่นอกจากนี้นะครับเกราะป้องกันของ Terminator มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ เอ็ม บี ที ความสามารถและประสิทธิภาพของระบบอาวุธที่ติดตั้งให้กับมัน ระบบป้อมปืนของ Terminator ที่การใช้งานจะควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะได้รับการติดตั้งแท่นยิง สี่ แท่นยิง คือการติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบนำวิถีนะครับ คือการใช้งาน เก้า เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ Ataka ที่มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และอาวุธหลักของ Terminator คือปืนใหญ่อัตโนมัติ สอง เอ สี่สิบสอง ที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ติดตั้ง สอง กระบอก พร้อมกระสุน แปดร้อยห้าสิบ นัด และยังได้รับการติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด เอ จี สิบเจ็ด ดี ติดตั้งจำนวน สอง เครื่องยิงนะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นการใช้งาน เอ จี เอส สามสิบ ที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่มีจำนวน สอง กระบอกมาพร้อมกระสุน หกร้อย นัด และมันยังได้รับการติดตั้งปืนกล พี เค ที เอ็ม ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง กระบอก พร้อมกระสุน สองพัน นัด การใช้งานขีปนาวุธ เก้า เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ Ataka ที่ความสามารถของมันทำลายเป้าหมายได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการทำลายรถถัง และในช่วงที่ติดตั้งหัวรบเทอร์โมบาลิก สามารถทำลายทหารราบได้ หรือการติดตั้งหัวรบระเบิด ก็สามารถทำลายเครื่องบินได้ด้วยเช่นกัน โดยที่ขีปนาวุธ Ataka ถูกติดตั้งไว้ด้านข้างของป้อมปืน ด้านละสองข้าง และการติดตั้งหัวรบคู่ให้กับมัน ซึ่งทำให้มันมีความสามารถในการทำลายเกราะปฏิกิริยาระเบิดได้ สามารถเจาะเกราะ อาร์ เอส เอ ที่ แปดร้อย มิลลิเมตรได้นะครับ แต่หัวรบที่ได้รับการอัปเดตทำให้มันสามารถเจาะเกราะ อาร์ เอส เอ ได้ที่ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนการใช้งานขีปนาวุธต่อต้านทหารราบ คือการใช้งาน เก้า เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอฟ พร้อมหัวรบเทอร์โมบาลิกที่มีผลระเบิด เก้าจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับ ที เอ็น ที ความเร็วของ Ataka ทำความเร็วได้ที่ สี่ร้อย เมตรต่อวินาที ความเร็วที่ติดตั้งหัวรบทุกรุ่นนะครับ ในช่วงที่ Terminator ต้องการที่จะยิงเป้าหมายที่มีระยะ ห้าจุดแปด กิโลเมตร เก้า เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ สามารถบินได้นาน สิบสี่จุดห้า วินาที และมีพิสัยการโจมตีสูงสุด หก กิโลเมตร มันจะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ แต่ทว่าจุดเด่นของ Terminator คือการออกแบบให้มันใช้งานปืนใหญ่คู่ ประสิทธิภาพของปืนใหญ่อัตโนมัติ สอง เอ สี่สิบสอง ที่มีขนาดลำกล้อง สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมบรรจุกระสุน แปดร้อยห้าสิบ นัด ปืนใหญ่คู่นี้นะครับ มีอัตรายิงรวมกันที่ประมาณ หกร้อย นัดต่อนาที และสามารถยิงได้ต่อเนื่อง แปดสิบห้า วินาที หรือ หนึ่ง นาที ยี่สิบห้า วินาที ก่อนที่กระสุนจะหมดนะครับ แต่ทว่าความเร็วในการยิงนี้ไม่นับข้อจำกัดในเรื่องของความร้อน และการควบคุมการเคลื่อนที่ของปืนใหญ่ มันทำหน้าที่ซิงโครไนซ์กับป้อมปืน ความสามารถของปืนใหญ่คู่ที่ปืนหนึ่งกระบอก จะใช้งานกระสุนเจาะเกราะ ในขณะที่อีกกระบอกจะใช้กระสุนต่อต้านบุคคล ปืนใหญ่อัตโนมัติ สอง เอ สี่สิบสอง มันใช้งานกระสุนได้หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานกระสุนระเบิดแรงสูง เอส อี ที หรือการใช้งานกระสุนเจาะเกราะ เอ พี ดี เอส ที่แกนกลางใช้วัสดุทังสเตน หรือวัสดุที่มีความแข็งแรงเพื่อในการเจาะเกราะรถถังนะครับ หรือการใช้งานกระสุนระเบิดแรงสูง เอส อี เอฟ อาร์ เอ จี และการใช้งานกระสุนเจาะเกราะ เอ พี ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพที่สุดของการใช้งานกระสุนเหล่านี้นะครับ มีระยะประมาณ สองพันห้าร้อย เมตร ถึง สี่พัน เมตร แต่ขึ้นอยู่กับประเภทของกระสุนด้วย และความเร็วของกระสุนที่ออกจากปากกระบอกปืนอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาที ปืนใหญ่นี้นะครับ จะใช้ร่วมกับปืนกล เอ พี เค ที เอ็ม ที่มีขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ส่วนการใช้งานเครื่องยิงลูกระเบิด คือการใช้งาน เอ จี เอส หนึ่งเจ็ด ดี หรือ เอ จี เอส สามสิบ นะครับ ติดตั้งหนึ่งเครื่องยิง ด้านข้างของ Terminator หรือการติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดที่มีสองเครื่องยิง และใช้กระสุนที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่มีทั้งหมด หกร้อย นัด ในจำนวนนี้นะครับ จะไม่มีการบรรจุเพิ่มเติม เพราะการบรรจุให้กับเครื่องยิงลูกระเบิด มันถูกบรรจุไว้ในสายพานจำนวน สามร้อย นัดในแต่ละเครื่อง เพื่อการใช้งานเครื่องยิง เอ จี เอส หนึ่งเจ็ด ดี ให้มีประสิทธิภาพและรักษาการยิงได้ดีที่สุด เพราะแต่ละเครื่องที่ติดตั้งในด้านซ้ายและด้านขวา มันมีมุมในการโจมตีของมันนะครับ และมีอัตราการยิง สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ นัดต่อนาที ซึ่งทำให้มีอัตราการยิงต่อเนื่องเมื่อนำมารวมกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสาม วินาที ก่อนที่กระสุนจะหมดนะครับ ซึ่งไม่นับอัตราการยิงในช่วงที่ลำกล้องร้อน พิสัยการโจมตีของเครื่องยิงลูกระเบิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ซึ่งเป็นระยะยิงที่มีประสิทธิภาพที่สุด รัศมีของลูกระเบิดขนาด สามสิบ มิลลิเมตร คือ เจ็ด เมตรนะครับ ศูนย์เล็งที่ติดตั้งกับเครื่องยิง คือศูนย์เล็งแบบปรับเสถียรอิสระมาพร้อมกล้องแสดงภาพในกลางวันและกลางคืน เพื่อให้ Terminator สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และเพื่อความแม่นยำในการโจมตี Terminator ใช้ระบบควบคุมการยิง คือการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุม ซึ่งมันมีศูนย์เล็งที่ประกอบไปด้วยช่องความร้อน ช่อง optic core และช่องนำวิถีนะครับ ซึ่งมันได้รับการติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ศูนย์เล็งของมันสามารถปรับระยะได้อย่างอิสระ ระยะการตรวจจับของศูนย์เล็งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะ เจ็ดพัน เมตร ซึ่งสามารถค้นหาได้ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะเลวร้าย แต่นอกจากนี้ศูนย์เล็งของผู้บัญชาการใช้งานศูนย์เล็งแบบพาโนรามานะครับ ที่มันถูกติดตั้งอยู่ด้านบน โดยที่มุมกล้องของมันแสดงผล สามร้อยหกสิบ องศา ที่มาพร้อมการตรวจจับด้วยความร้อน และการวัดระยะด้วยเลเซอร์ เพื่อความอยู่รอดของ Terminator มันจะได้รับการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันอัตโนมัติ ติดตั้งด้านข้างของป้อมปืนทั้งสองข้าง ซึ่งจะทำให้รถหุ้มเกราะสามารถพรางตัว และช่วยป้องกันอาวุธนำวิถีได้ ที่มาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนของพลขับ เกี่ยวกับการติดตามด้วยเลเซอร์นะครับ โดยที่มันจะยิงระเบิดควันแบบอัตโนมัติ และถ้าหากมีส่วนที่เกิดเพลิงไหม้ รถหุ้มเกราะได้รับการติดตั้งระบบดับเพลิงแบบอัตโนมัติ ติดตั้งไว้ภายในห้องนะครับ เกราะป้องกันที่ใช้งานนะครับ Terminator ได้รับการติดตั้งเกราะเสริม คือเกราะประเภท อี อาร์ เอ รุ่นที่ สาม โดยการติดตั้งด้านหน้าและด้านข้างของตัวถัง และป้อมปืนนะครับ ที่มาพร้อมเกราะแบบกรงติดตั้งด้านหลัง เครื่องยิงขีปนาวุธของมันก็ได้รับการเสริมเกราะเช่นกัน ที่มันสามารถป้องกันเศษระเบิด และกระสุนปืนขนาดเล็ก เกราะที่ป้องกันระบบอาวุธของมัน ป้องกันได้แค่กระสุนที่มีขนาดเล็กเท่านั้น ความเร็วและความคล่องตัวของ Terminator โดยที่ความเร็วสูงสุดทำได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือความเร็วบนถนนทั่วไป และมีระยะการเดินทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ที่มาพร้อมการใช้งานถังเชื้อเพลิงภายนอก และกำลังเครื่องยนต์ของมันมีประสิทธิภาพคล้ายกันกับ ที เจ็ดสิบสอง ซึ่งมันสามารถลุยน้ำได้ที่มีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตร แต่ถ้ามีเวลาเตรียมการแค่ ห้า นาที มันสามารถลงน้ำลึกได้ หนึ่งจุดแปด เมตร แต่ทว่า Terminator ถ้าหากได้รับการเตรียมการ มันสามารถข้ามแม่น้ำที่มีความลึก ห้า เมตรได้นะครับ การออกแบบห้องโดยสารให้กับ Terminator ที่ภายในสามารถบรรจุได้ ห้า คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บังคับบัญชา พลขับ พลปืน และผู้ควบคุมเครื่องยิงลูกระเบิดอีก สอง คน ภายในห้องโดยสารได้รับการป้องกันอาวุธประเภทเคมี รังสีและอาวุธชีวภาพ เพื่อป้องกันอันตรายจากทุ่นระเบิด รถหุ้มเกราะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ทำลายทุ่นระเบิดได้ การพัฒนาและออกแบบให้กับ Terminator ถูกสร้างขึ้นมา สาม รุ่นด้วยกัน แต่ทว่ามีแค่ สอง รุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งถูกเรียกว่า Terminator สอง และ สาม นะครับ และเราจะพูดถึงความสามารถของทั้งสองรุ่นนะครับ โดยที่การพัฒนา Terminator ในช่วงแรก มีพื้นฐานมาจาก ที เจ็ดสิบสอง โดยที่ถูกเปลี่ยนป้อมปืนเป็นแบบโมดูล รวมถึงการติดตั้งระบบอาวุธเข้าไป จนมาถึงการอัปเกรดให้กับ Terminator สอง ที่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความสามารถในการทำลายรถถังได้ ที่รวมถึงการทำลายรถหุ้มเกราะประเภทอื่น และยังสามารถโจมตีเป้าหมายที่เป็นทหารราบได้ คือการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดมาพร้อมการใช้งานขีปนาวุธนะครับ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพอย่างมาก เมื่อเราเปรียบเทียบกับรุ่นที่หนึ่งนะครับ เพราะการอัปเกรดให้กับ Terminator สอง คือการใช้ตัวถัง ที เจ็ดสิบสอง บี และ ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม โดยที่รุ่น สอง มาพร้อมกับการอัปเกรดระบบอาวุธเพิ่มเติม เป้าหมายของ Terminator สอง นะครับ ที่ผู้พัฒนาได้สร้างขึ้นมา มีเป้าหมายเพื่อการส่งออก Terminator ได้รับการอัปเกรดระบบอาวุธ และการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ แต่ทว่าเครื่องยิงลูกระเบิดที่ทำงานแบบอัตโนมัติ ถูกถอดออก ที่รวมถึงผู้ควบคุม ทำให้การใช้งานและควบคุม Terminator เหลือเพียง สาม คนนะครับ แต่ทว่าการใช้ระบบอาวุธอื่นยังเหลือเพียงเท่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอัตกะ การใช้งานปืนกล สอง เอ สี่สอง และปืนกล พี เค ที เอ็ม แต่ทว่า Terminator สอง มันได้รับการอัปเกรด คือการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมการยิงลูกระเบิดเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่รวมถึงระบบดิจิทัล พร้อมชุดส่งสัญญาณสภาพอากาศ และพื้นที่ในสงคราม คือการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด แต่นอกจากนี้นะครับ Terminator สอง จะได้รับการติดตั้งที่เป็นระบบอาวุธระเบิดอากาศ แต่อยู่ในช่วงกำลังพัฒนานะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ มันจะมีขนาดที่เล็กลงที่รวมถึงน้ำหนักของมัน แต่จะห่างกันไม่มาก การติดตั้งแผ่นเกราะเสริมให้กับ Terminator สอง ติดตั้งแผ่นเกราะที่ด้านหลังและด้านข้างนะครับ ระบบป้องกันตัวเองของทั้งสองรุ่นจะไม่ต่างกันมากนะครับ การออกแบบใหม่ให้กับ Terminator สาม ห้องโดยสารของเวอร์ชันที่ สาม ที่มีผู้ควบคุมประมาณ สามถึงสี่ คน แต่ทว่าระบบปืนใหญ่อัตโนมัติในรุ่นที่ สาม ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่มันจะได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ที่มีขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งจำนวน หนึ่ง กระบอก หรือเป็นการใช้งาน สอง กระบอก และมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับการติดตั้ง เอ ที เอ็ม จี สี่ กระบอก ที่มาพร้อมการใช้งาน เอ จี เอส สี่สิบ จำนวน สอง กระบอก คือเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ และการใช้งานปืนกล พี เค ที เอ็ม ที่มีขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อาจถูกติดตั้ง หนึ่งถึงสอง กระบอก Terminator สาม ที่ได้รับการอัปเกรด คาดว่ามันจะได้รับการติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติ อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ซึ่งในอนาคตเวอร์ชันที่ สาม มันอาจจะได้รับการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งรวมถึงการอัปเกรด Terminator สาม ให้เป็นแบบไร้คนขับนะครับ ในเวอร์ชันที่ สาม ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นรุ่นใหม่ ให้แรงขับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า พร้อมระบบเกียร์แบบอัตโนมัติที่ไม่เหมือนกับ สอง รุ่นก่อนหน้า และมีความเร็วสูงสุดที่ทำได้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วบนท้องถนนปกติ ระยะปฏิบัติการสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ